เออเห็นบอกว่ามีพนักงานของบริษัทประกันที่มีความเกี่ยวข้องกับการเอ่อเหมือนเอารถเราไปร่วมด้วยกับเจ้าของอู่ตรงเนี้ยค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะก็ก็เนื่องจากว่าเรามีคลิปเสียงของผู้เสียหายอะนะคะ ที่ ที่เขาได้คุยกับทางเจ้าของอู่นะคะ แล้วก็ทางเจ้าของอู่เนี่ยก็ได้แจ้งว่าเขา เอ่อ ต้องแบ่งเงินออกมาเป็นสามส่วนในการที่จะ เอ่อ เป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้ ก็คือเหมือนกับระบุชัดเจนนะคะว่า ว่าเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันบางท่านเนี่ยนะคะ มีส่วนรู้เห็นด้วยอะค่ะ
อืม แล้วในส่วนของพี่ไก่เองเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นพนักงานตัวเล็กๆที่มีส่วนรู้เห็นหรือว่าบริษัทใหญ่อะไรแบบนี้ก็มีส่วนนะ
อืม อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีผู้เสียหายที่เกิดขึ้นที่ ที่เข้ามาได้มาคุยกันกับเราเนี่ยนะคะ เขาก็ เขาก็แจ้ง คือในลักษณะของการเกิดเหตุเนี่ยนะคะ จะเป็นการเกิดเหตุลักษณะเดียวกันเกือบจะทั้งหมดเลยอะนะคะ คือมีการนำรถของเราออกไปชนในสถานที่ต่างๆนะคะ เป็นจำนวน หกถึงแปด ครั้งในแต่ละเคสนะคะ แต่ละคนเนี่ย แล้วก็การเคลมเงินประกันเนี่ยก็อยู่ประมาณแสนกว่าทั้งนั้นเลยอะค่ะ ทุกคนเลยอะนะคะ ผู้เสียหายที่ ที่ได้รับความเสียหายตรงนี้ค่ะ
อืม
โดยส่วนตัวของเราคือนำรถไปเข้าอู่ตั้งแต่แรกแล้วเรารู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะมีการติดต่อยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เอ่อ พอหลังจากที่เรานำรถเข้าไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนสีรถที่ ที่อู่แล้วอะนะคะ เราก็ เราก็ทิ้งรถไว้ที่เขา จนกระทั่งถึงวันที่เรารับรถเนี่ยนะคะ สภาพรถที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ปกติ คือไม่สามารถที่จะจะใช้งานได้เหมือนเดิม เราก็เลยเกิดข้อสงสัยว่ารถเราเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ เราก็เลย เอ่อ ลองเอารถเนี่ยเข้าไปเช็ค เอ่อ ตามศูนย์รถอะนะคะ ว่ารถมีปัญหาอะไรไหม เพราะว่าล้อ ล้อรถก็ถูกเปลี่ยน แบตเตอรี่ก็ถูกเปลี่ยนนะคะ รถก็เหมือนสตาร์ทไม่ติด ระบบไฟในรถมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยสอบถาม เพราะว่าประตูรถก็ตกด้วยอะนะคะ เราก็เลย เราก็เลยสงสัยว่ามันน่าจะมีการเกิดเหตุ เอ่อ อุบัติเหตุเกิดขึ้น เราก็เลย เอ่อ เช็คไปที่บริษัทประกันว่าได้มีการเคลมอะไรของเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งบริษัทประกันก็เลยแจ้งเรามาว่ามีการเคลมอุบัติเหตุถึงหกครั้งอะค่ะ แล้วก็เราก็เลยเข้าไปขอข้อมูลในการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง ซึ่งพอเราเห็นสภาพรถของเราจากรูปภาพอะนะคะ ที่การ ที่เกิดขึ้นจากการเคลม ก็คือยับเยินเลยอะค่ะ เป็นการชนที่ค่อนข้างที่จะแรงมาก หกครั้งนี่ก็เขาได้เงินไปประมาณแสนสองอะค่ะ
อืม หลังจากที่เราทราบเรื่องแล้วว่าทางอู่เนี่ยทำอย่างนี้กับเราเราได้ติดต่อไปทางอู่แล้วขอให้เขารับผิดชอบอะไรยังไงแล้วบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็เราก็โทรไปสอบถามเขานะคะว่าเขาจะเอายังไงนะคะซึ่งเขาก็ให้ทนายความของเขาเนี่ยติดต่อมาบอกว่าเอ่อให้เราลองเรียกร้องค่าเสียหายมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าให้เรานำรถกลับเข้าไปให้เขาเพื่อที่จะให้เขาซ่อมให้ให้กับเรานะคะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกที่ไม่ไม่ไว้ใจในในสิ่งที่เขาทำแล้วอะนะคะเราก็เลยไม่ได้นำรถกลับเข้าไปให้เขาทำอีก แล้วก็ส่วนส่วนทนายความของเขาที่ติดต่อมาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินที่จะชดใช้ให้กับเราตรงนี้ก็คือถ้าเราต้องการอยากจะได้ค่าเสียหายกลับคืนก็คงต้องฟ้องเขาอะค่ะ
คุณไก่ได้ถามเขาไหมคะว่าทำไมถึงต้องเอารถเราไปไปชนด้วย
เอ่อถามค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรค่ะเขาก็ตอบเราไม่ได้เลยอะค่ะ
แล้วปฏิเสธไหมคะสำหรับเคสเรา
อืม เขาไม่พูดอะไรเลยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่พอเราถามว่าเฮียทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็บอกว่าเออถ้ารถมีปัญหาอะไรก็เอากลับเข้ามาไม่ต้องทำให้เรื่องใหญ่โตอะค่ะเขาก็จะพูดแค่เนี้ยค่ะ
ส่วนตัวพี่ไก่กับเฮียนี่รู้จักกันสนิทกันไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะก็คือรู้จักกันวันที่เอารถเข้าไปส่งซ่อมแค่นั้นเองค่ะ
ตอนนี้เราเอ่อไม่ได้ใช้รถนานแค่ไหนแล้วคะ
เอ่อตั้งแต่วันที่สิบเอารถนำรถเข้าไปครั้งแรกคือวันที่สิบสองมิถุนาค่ะ ก็ตั้งแต่เกิดเหตุมาก็ คือได้ใช้รถตอนที่เอารถออกจากอู่แล้วก็ แล้วก็เอากลับมาที่บ้านแล้วก็ปัจจุบันรถก็ยังจอดอยู่ที่บ้านนะคะก็คือไม่ไม่สามารถที่จะใช้ได้เลยรถก็สตาร์ทไม่ติดแล้วก็พวงมาลัยรถก็เบี้ยวมีปัญหานะคะยางแม็กอะไรพวกนี้เขาก็เปลี่ยนของเราหมดเลยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราเอารถเข้าวันที่
ค่ะสวัสดีค่ะลูกเพจทุกคน
ตามตามประวัติเคลมอะนะคะเราเอารถเข้าไปวันที่สิบสองมิถุนาพอวันที่สิบสามมิถุนาเขาก็
โอเค เมื่อสักครู่นี้ค่ะก็เป็นการ
ที่
ให้สัมภาษณ์นะคะของคุณไก่ซึ่งเป็นผู้เสียหายค่ะที่เข้ามาร้อง
ไม่ค่ะเป็นเป็นชนที่มีคู่กรณี
ที่เข้ามาร้องในวันนี้นะคะคือคุณไก่เนี่ยค่ะบอกว่าเอ่อเขาเนี่ยเอารถเข้าไปทำสีนะคะที่อู่แห่งหนึ่ง อู่แห่งนี้เนี่ยอยู่ย่านรามอินทรานะคะ
ก็คือรถของเขา
พอเอาอู่
เข้ามา
พอเอารถเข้าไปทำสีเสร็จแล้วเนี่ย
คือเอารถ
ปรากฏว่าตอนตอนรับรถ รถมีสภาพไม่เหมือนเดิม
ซ่อม
นะคะซึ่งพอรถมีสภาพไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันไม่สามารถขับได้เลยนะคะทางคุณไก่ก็เลย
เช่นอู่อยู่ที่
ก็เลยลองโทรเช็คกับประกัน
นะคะ
สรุปมาโปะตรงที่ว่า
เอารถ
รถมีการเคลมถึงหกครั้งด้วยกันแล้วสภาพที่คุณไก่เห็นรถของตัวเองเนี่ยก็คือ รถยับเยินพังยับเยินเลยค่ะซึ่งคุณไก่ไม่เคยไม่เคยเอารถไปชนเลย นี่ก็เป็นการจับโป๊ะได้นะคะว่านี่คือ
แจ้งว่า
คือการเอารถไปชนเพื่อเคลมเงินประกัน ซึ่งเงินประกันส่วนนี้ที่ที่มีการเคลมเนี่ยทางคุณไก่ไม่เคยได้รับเลย นะคะ ซึ่งตอนนี้มีกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยมา ร้องสี่คนด้วยกันนะคะตอนนี้ ซึ่งแต่ละคนนะคะลักษณะการถูก กระทำก็คือคล้ายๆกันค่ะ นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ โอเคนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่คปภ.นะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรสามารถติดตามได้ทางเพจอีจันนะคะ สวัสดีค่ะ